เพิ่น สองไข่บางใหญ่เนาะ เอื้อนละโงกขาวละโงกอยู่ไกลๆกันเนาะ
นี่ครับ
ตาเนาะค่ะ
เหลืองตัวนี้ดอกใหญ่ด้วยนี่
แม่นค่ะ
งูขาวค่ะ
ละค่ะย่างออกเรื่อยๆเบิ่ง
เห็นก็เก็บเอาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันในมือค่ะ
ครับผม
วันนี้เฮากับพาพี่พาน้องขึ้นดอยหาเห็ดคือเก่าเนาะค่ะ จ้ากลับมาลุ้นมาชมนำกันค่ะว่าเฮาสิหมานบ่เนาะมื้อนี้
ครับ
มาเป็นกำลังใจให้กันค่ะมาเป็นกำลังใจให้ครัวอีสานบ้านทุ่งเนาะค่ะมื้อนี้พี่น้อง
พี่น้องเดี๋ยวไปชมคลิปแล้วกันนะครับมื้อนี้ก็ฝนตกเลยพี่น้องตกตั้งแต่เช้าเลยจนเท่าเดี๋ยวนี้แล้วเพิ่นกำลังซ่าๆเขาก็เลยขึ้นดอยมาเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้องสิหมานบ่หมานเนาะเห็ดถึกฝนนี่เพิ่นอาจสิบ่งามเด้อพี่น้องหน้าจะดำเด้อครับผม ไปพี่น้องไปลุยกันเลยครับผมหมานบ่หมานเนาะ
จ้า
ตะไคร้ดอกใหญ่ๆเลย
โอ้เขาว่ามาพ้อเห็ดตะไคร้ค่ะพี่น้องข้างทางเลยเนาะให้ขาเพิ่น
สอง
สองดอกอยู่ใกล้ๆกันค่ะ ละโงกเหลืองถืกฝนค่ะ ดินก็เด่นใส่บ่งามเนาะ
เดี๋ยวยุ่งเด้อครับดอกงามเลยยังหากเห็ดบ่นี่
ไหน
จักแล้วก็เว้าหาแล้วเห็นมันยาวๆหลายๆ
หากไม้
รากเห็ด ไปโอ้ยระโงกหัวขาวจุดพูนอยู่ระโงกโงกขาว
ช่วงนี้เห็ดก็สิบ่ค่อยเป็นหมู่ดอกเนาะ
แม่นครับสิบ่เป็นหมู่ดอกเด้อ
เพราะว่าเพิ่นเริ่ม
ยังเห็นก็สิดอกถึงสองดอกแค่นั้นล่ะ
ออกมาหลายมื้อ
ถ้าเห็นเป็นหมู่นะก็สิยากอยู่
นุ่ม
ฝนตก นี่เด้นี่
ๆ อุ๊ยย่างกาย
นกยูงไข่ ไข่บักใหญ่นี่ ท่านก้อนหินจนเพิ่มขึ้นเนาะ
งูขาวค่ะ
ลูกออกมาบินได้เลยดิ ใหญ่แฮง
ไข่ก็ยังมีไข่อยู่
บ่เบิดแต่ทางสิบ่หลายเนาะ
ไม่รู้
มีพอได้เหลือพอได้เก็บ ไม่หมดแต่ไม่เยอะ
อ่ะ งูเหลือง
เป็นแม่น
นี่เด้
เอาสามดอกอยู่ตัวนั้น ว่าจะสิบ่พอเป็นหมู่เด้ ส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นหมู่เด้พี่น้อง
กำลังดันดินขึ้น
สามดอก
ใหญ่แต่ในดินเลยตัวนี้ขึ้น งัดเอา
ได้คือเก่า ล่างก็งามคือเก่าแหละ
แม่นค่ะ
ที่ฝนก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ไข่
ไข่ละโงกเหลืองบ่นี่
แม่น
เนาะ
น่ะละโงกเหลือง
ละโงกเหลือง ผิวมันสิเรียบๆเด้อครับไข่ละโงกเหลือง สิต่างจากละโงกขาวอยู่
กำลังดันขึ้นเนาะ
ช่วงบ่ายก็โผล่แล้ว
ไข่เห็ด
ฝนตกอีกแล้ว ลงเม็ดอีกแล้ว ช่วงนี้เขต
ตกเนาะ
แถวๆที่อยู่นี่เตือน น้ำป่าไหลหลากด้วยครับผม ระวังน้ำป่าไหลหลากนี่ดิลงอยู่ บักงามเลย
โอ้ย โอ้โห
งามเนาะ
ปาด
มันก็กินดิบเสียบเนาะกัดกวบกวบกวบคือบักทั่วบักแตงไง
บนละไข่สองไข่ ของนกยูง เห็ดกอแดงหน่อยค่ะพี่น้อง
ตัวนี้แกง
เห็ดแบบ อำเภอขุนยวมเนาะแกงหวานแกงแซ่บค่ะ
แซ่บเนาะ ขายดีคักพี่น้องว่าแต่สิขายบ่ได้ขายดีดี ถือฝนเนาะดำปื้อๆอยู่ ไข่บ่นี่ช่วงบ่ายก็สิโผล่ได้เนาะ
แม่นค่ะ
โผล่ขึ้นเป็นดอก กับละโงกขาว
ไข่ใหญ่จนว่า ถึงนกยูงค่ะพี่น้อง กำลังงามเลย
เหลืองๆเนี่ย
ผึ้งเหลืองตัว แกงแสบแกงหวานคือกันเด้อค่ะ นี่เน่าแล้วเนาะ จุ่มหน่อยเพิ่น ไข่เห็ดละโงกขาวค่ะ ไข่บักใหญ่ กำลังสิบานเนาะค่ะ กำลังเป็นโฮม ค่ะ ใกล้ๆกัน โอ้
อิหยังทับก็เป็นสัน
นอนเกิด
เห็ดนอนเกิด
ตัดออกเลย อุ้ย
จุยจุย
ไหล
จังซี่
หมู่เพิ่นกะ
จังซี่บ่มาบ่มีโอกาสเห็นไข่เขาเด้
เขาหาไปเบิดแล้วเนาะหมู่เพิ่นเนาะ <laughs> บ่ละดอกสองดอกค่ะ สองดอก ขายาวแท้ เฮ็ดละโงก สองคนตัว
ใส่
ดูดิ ข้างใน
โอ้
โอ้ยออกน้ำปลาหกหก
เป็นตะเนียมยากครับโพด แต่ใบใหม่
นี่จักดอก
ใบตองตึง
ขาวสะอาดดีค่ะ ดินบ่ก็ดินทองแล้วเนาะ
ใบตองตึง สีสม ดอกเดียว
นกยูงบ่
นกยูงสองดอก
ไห
โมเดลคือ
งามคักเนาะ ฝนบ่เพิ่นบ่ถือฝนเพิ่นหลบฝน ก็เด้งหน่อยจ้ะ
เป็นหนึ่งเนาะออกเป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ
นี่เพิ่นมาเป็นหมู่ตัว
บรรยากาศแบบนี้ฝน ติดเบิดมือเลยพี่น้อง ครึมๆ ปกติเขาจะลิ้นบ่โดนนะครับหยุดแต่นี้ลิ้นตะโดนละ เขายางลงมานี่เขายางขึ้นขึ้นเลยครับยางขึ้นขึ้นแล้วสิไปสันนะพูนผม ยางไปสันพูนครับ การยางน้ำดอยนี่ คือดอยมันยางง่ายอย่างหนึ่งได้พี่น้องคือว่าเขาเป็นสันเนาะเป็นสันเขายางกลับมาสุดเขายางกลับขึ้น แล้วก็ไปสันใหม่เลย มันสิบ่คือยางน้ำปลาลาบนะครับปลาลาบนี่ จำยาก นี่สิง่าย เมื่อกี้ลิ้นทีนี้แห้งกว่าเก่าเลยนะครับบัดนี้ ลูกเม็ดใหญ่กว่าเก่าแล้ว ฝนแห้งแล้วทีนี้
ฝนก็ตกฟ้าก็มืด ฝนเนาะ โอ้ฝน
ฝนเริ่มแห้งแล้ว
หารถก่อน
ไปย่างไปหารถเขา ขี่รถมาจอดบนดอยด้วยครับ ฝนแรง ฝนตกพี่น้อง
มา ละโงกใหญ่
ไทย
อยู่นี่เห็นสองดอกค่ะ แบบนี้พ้องเนาะ ฝนกระตก
เปียกเบิด ละโงกเหลืองดอกบักใหญ่เลย
โอ้ละโงกเหลืองใหญ่ ดอกใหญ่เลยเนาะ จำละโงกขาวเลย อยู่ใกล้ๆกันเนาะ ดอกละโงกค่ะ จุ่มใหญ่อยู่เนาะ
เปียกเปียกทั้งสองคนพี่น้อง
อยากมุด ฝนแต่มันฝนบ่ดนเนาะ
แม่นฝนบ่โดน
สามตัวนี้ดิ
แห้งบ่โดนบ่ เปียกทั้งสองคนก็บ่แปลกนะพี่น้องถ้าเปียกผู้เดียวสิแปลกอยู่
นอนเกิดเพิ่น เอาออกเลยแมงแถะแหละ หายหักมาเพิ่น ตัดออกเลย
เบิ่งพี่น้อง <laughs> กำลังเห็นเป็นหมู่
กำลังมือตาเนาะค่ะ ละโงกเหลือง
ดอกเหลืองตัวนี้ดอกใหญ่ด้วยนี่
แม่นค่ะ รอบนี้ละโงกเหลืองส่งดอกใหญ่เนาะ
ที่ว่าเขาได้น้ำกับบ่แม่นเด้พี่น้องเป็นน้ำพันธุ์เพิ่น คนละมองกับเก็บมากกับดอกน้อยๆมันก็มีนี่
มีใครเนาะ ขาวจุ่มหนึ่ง
สีเหลือง กำลังสิบานเนาะ ถือฝนพี่น้อง
ถึกน้ำ
นักอึกตึง ดีใจคนหาเห็ดขายไปนี่เนาะ เห็ดหนักน้ำนี่
หนาอีหมอมอีหมอ อยู่เป็นแป้นเลยเนาะ
บังห่มไหม หูจักอยู่ในห่มได้ตัวนี้ สม สมของแท้พี่น้อง นี่ดอกเดียว
ดอกเดียว หมู่คนเขาสิเอาไปแล้วหมู่เขา
ดอกใหญ่เนาะ
มีดอกเดียว
ละดอกละดอกพี่น้อง ดอกเดียวดอกเดียวเลย ตะไคร้ขาว นี่ต้องไปย่างป่นได้พี่น้อง ย่างหรือขั่วก็ได้ จุ่มกัน
สองดอก ละโงกเหลืองค่ะ
หน้าเหลืองงามงาม หน้าเหลือง หน้าเหลืองเริ่มออกนี่ จะหน่อย ละโงกสิเบิดเลยเนาะ ปกติเพิ่นสิเป็นสันเด้อพี่น้อง แต่เห็ดดินเริ่มออกแล้ว เห็ดละโงกเขาสิไปอาลาดแล้ว ตามที่เคยเก็บมาแบบหลายๆ ปีที่ผ่านมาเนาะ เขาสิเป็นสัน
ดอกใหญ่ดีค่ะ
ทั้งข้างมัน
อุ้ย สม
โอ้ย
ดอกงามเลย
ดอกใหญ่เนาะ
ดอกนี้ อู้ พุ่น
ใช่
ละโงก
โอ้ ละโงกขาว
สามจุ่ม
แถวนี้ที่มี โอ้ นั่นเด้ ข้างล่างนั่นน่ะ
เอ้ย จุ่มให้
เป็นจุ่มหนึ่ง อันนี้ก่อน สองได้อยู่หันสอง ไป อันนี้ก็งามๆ เลย สีส้ม
สีส้มดอกเพิ่นสิใหญ่เนาะ เก็บไปเลยค่ะ
นี่ครับ ฝนตกแต่ก็บ่ถอยเด้อพี่น้อง เพราะเห็ดมันก็ ถ้ามันย่างอ่ะก็พอได้เก็บ ถ้ามันย่างหา ต้องขยันย่างจักหน่อย
ดอกใหญ่คักเนาะ อี
สองจุ่ม เป็นโผล่ พี่ดีนี่กำลังบาน กำลังจะบาน
ขายาวตื่น
กำลังเป็นโฮมเนาะ ไปที่ดอกนี้
โอ้ดอกนึง
ดอกหนึ่งบานแล้ว
สองดอก
สอง
เด้นี่ดอก
ดอกนี้บาน ดอกนึงยังบ่ทันบาน
บ้านใดอยู่ อยู่ไกลๆกันเนาะ เป็นเวิ้งของเพิ่นค่ะ
ตุ่มโมงตุ่มโมง อันไข่ ขาวอีเละอย่างนี้ สองไข่ป่ะ
สองไข่ นี่เป็นอยู่ลึกคักเนาะ
เป็นโพรงจริง คล้ายๆกับว่าเนี่ยเห็นไข่เห็ดอยู่เทิงนี่ แม่นบ่ นี่แม่โอ้แม่นอยู่เด้นี่
นี่
นี่เด้นี่
สองจุ่มนู่น เห็ดถึงน้ำนี่หนักคัก โอ้แมงแทะ
โอเค
จุ่มอยู่ไกลๆกันค่ะ บ่งามเด้อค่ะเอาออกแมงแทะโลด
ไข่นี่ แมงเจาะ ตัวหนึ่งหักลงเหรอ
นักหนาม
นักหนามเนาะ โอ้ละโงกเหลือง ไงเด้อครับพุ่นน่ะ ตกโมงเลย กากัน ตัวนี้ก็เป็นละโงกขาวอีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อพี่น้องว่าสีดอกบ่ค่อยใหญ่ตัวนี้
เขาเอิ้นละโงกขาวละโงกนกเขาเพิ่นว่าเนาะ ดอกน้อย ว้าน้อยคักเนาะขาเพิ่น
ครับกำลังสิบาน
เกือบมาบ่ทัน
กำลังงะ
เกือบมาบ่ทันเพิ่น
สองดอก ดอกนี้ หักเอาเลยเด้อครับ
ละโงกขาวค่ะ ฝนตกบ่เซาเลย เอาออก ละโงกส้ม ดอกใหญ่ เบิ่งของใหญ่
เออ เกือบบาน กำลังพอดีเลย
ใหญ่แน่เนาะ อุ้ย เพิ่นกำลังสิ อันนี้ได้นี่กำลังเกือบสิบานค่ะ มาบ่ทันเพิ่นนี่บานเลยค่ะ นี่ เออ
นี่
ไงค่ะ ป๊าด หมานตอนท้าย
อู้ ดอกน้อยๆ ดอกมันคือน้อยแฮงแต่บาน
ยังวะ จะได้จังบ่สมดุลกันแท้
มันคนละไซส์เลย
คนละ อยู่ไกลๆ กันเนาะ ให้เบิ่ง เปรียบเทียบให้เบิ่ง พี่น้อง
<laughs> ใส่เลย
อันนี้ใส่ได้นี่ เอเชีย
เอเชียก็ใส่ยุโรป
โอ้
ดอกหนึ่งข้างล่างดิ เดี๋ยวเราพูด
นี่ก็น้อย นี่สองดอก
แม่นบ่
แม่น นี่ สองดอก
มันไข่เข้ามา
บ่แม่น
ขาเพิ่นอยู่ลึกเนาะ
อ๋อ ไข่
ไข่ไดโนเสาร์พี่น้อง <laughs> อื้อ สองไข่บางใหญ่เนาะ งูขาวใหญ่ได้นี่
ฝนก็ตกบ่เซาเนาะ
ฝนเบิดมื้อเลย
ซ้ำดอกบางหนึ่งตัวนี้ ใหญ่แฮง
ใหญ่คัก อื้อหือ ไข่เพิ่นอยู่พี้
ก็ดอกใหญ่เนาะ อันว่าดอกน้อยก็น้อยน้อย บ่บาลานซ์กัน
ใส่ปิดท้ายแล้วเนาะ ดอกนี้เนาะ
ย่างออก
อวยกลับแล้วค่ะ ย่างออกเรื่อยๆ เบิ่ง
เห็นก็เก็บเอาเลย
จนหล่นเลย
เห็นก็เก็บเอา
แต่ดอกใหญ่ๆ บาง
อู้ ทางออกเฮา
สรุปคลิปพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็หมาน คูณกะตาโจโก
ฝนตกอีกบ่เนาะ
ช่วงท้ายๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ
แม่น
ขอแต่ดอกใหญ่ๆ เลย
แต่เห็นบ่ค่อยเป็นหมู่นะครับ แม่น เห็นหม่องละดอกสองดอกสามดอกก็แค่นั้นแหละ
เพราะว่าเพิ่นออกมาหลายมื้อแล้ว
แม่น เนาะ ออกมาหลายมื้อแล้ว
ออกมาหลายมื้อแล้วค่ะ บัดนี้เพิ่นก็เก็บไปหลายเนาะ ก็บ่ได้ออกเป็นหมู่ค่ะ เพราะว่าหมู่เพิ่นเอาไปเบิดแล้ว เหลือบ่อนละดอกสองดอก
ฝนก็ตกบ่เซาเด้อพี่น้อง
ฝนรินเบิดมื้อเลยมื้อนี้ แต่เพิ่นก็รินบ่แฮงเนาะตกบ่แฮงค่ะ
แม่นครับ
แต่รินเบิดมื้อ
แต่ก็เปียกคือเก่า
ค่ะ เปียกอ่อนยอดอยู่
เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุยใหม่พี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ